สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำง่ายอร่อยด้วย พบกับเมนูดีๆเพิ่มยอดขายสำหรับพี่น้องร้านชากาแฟค่ะ สำหรับวันนี้เป็นเมนูอเมริกาโน่แดงมะนาวโซดาค่ะ จะเหมาะสำหรับคอกาแฟที่ชอบรสเปรี้ยวอมหวานค่ะ รสชาติออกแนวสดชื่นสดชื่นดื่มแล้วสดชื่นมากเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการนำน้ำเฮลบูบอยมาค่ะ สามสิบมิลลิลิตร เทลงไปเลย นำน้ำมะนาวสดมา ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เราจะใช้ประมาณหนึ่งลูกนะคะ แนะนำให้ชิมน้ำมะนาวก่อน ถ้าเปรี้ยวมากเราใช้ ยี่สิบมิลลิลิตร ถ้าเปรี้ยวน้อยใช้ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ เคล็ดลับความอร่อยคือเติมเกลือป่นปลายช้อนลงไปเล็กน้อยค่ะ จะทำให้มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้น แล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน หลังจากนั้นเติมน้ำโซดาลงไปค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เคล็ดลับความอร่อยก็คือโซดาต้องแช่เย็นจัดนะคะ จะมีรสซ่ากินอร่อยค่ะ และตอนที่เราคนให้เราคนให้เบามือนะคะ อย่าคนแรง จะทำให้ความซ่าของโซดายังคงอยู่ค่ะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว แก้วในคลิปขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ แล้วเราก็เทน้ำแดงมะนาวโซดาที่เราผสมได้ลงไปเป็นชั้นล่างค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำน้ำกาแฟ สามสิบมิลลิลิตร ราดที่ด้านบนค่ะ ตัวกาแฟนี้จะเป็นน้ำกาแฟสดจากเครื่องหรือใช้ผงเนสกาแฟชงเอาก็ได้นะคะ ถ้าใช้เนสกาแฟเราใช้ผงเนสกาแฟครึ่งช้อนโต๊ะละลายน้ำร้อน สามสิบมิลลิลิตร เท่านี้เราก็จะได้เมนูสีสวยน่ากินมากเลยค่ะ เพิ่มมูลค่าราคาขายได้ด้วย ส่วนผสมต้นทุนราคาขายพี่เจวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อหนังสือรวมสูตรชงเครื่องดื่มของร้านสามารถกดลิงก์ที่ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ